ครับขอเชิญเลยครับขอเชิญคณะท่านกำนันสุรพลครับกรมการศึกษาท่านดรอนันต์ด้วยนะครับท่านผอ.สมเกียรติและทีมงานคณะครูทุกท่านสภาพันธ์เชิญเลยครับจะเป็นภาพที่สวยงามมาก กำนันหมอลำถนอมเชิญ อ้าวครับครับ
นี่คือหยัง เป็นซุ้ม ของโอ้ ชาวบ้านชาวบ้าน มีซุ้มอิหยังแหน่
มาจากโรงเรียนอะไรนะครับและนำเสนอ
เอาของแต่ละซุ้มครับ
เก่งมากครับเก่งมากนะครับนักเรียนโรงเรียนบ้านคำโจ้นะครับ เหลือโรงเรียนบ้านคำปากาว คำปากาวครับเชิญมาหาครูตรงนี้
คนนี่หลายเลยซุ้มนี่
ครับคำปากาว มาอยู่ตรงนี้พวกเราลูกๆ คำปากาววันนี้ครูจะให้พวกเรานะครับแนะนำตัวเองชื่อว่า อะไรนามสกุลหยัง มาจากโรงเรียนอะไรนะครับเรียนอยู่ชั้นป.ไหนและวันนี้มาแสดงการละเล่นพื้นบ้าน ชื่อว่าหยัง แล้วก็ให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้าง นะครับ ใครหัวหน้าอ๋อนี่ครูเห็นแล้วฮะอ๋อเหรอครูยังไม่เห็นครับครับได้ ชื่อก่อนเอาชื่อก่อนลูกเอาชื่อก่อน
อันนี้เป็น
น้องแก้มหอมใช่ไหมแก้มหอม
พื้นบ้าน
อ๋อแก้มหอมนะครับน้องแก้มหอม มาจากโรงเรียนอะไรลูก ครับผม วันนี้มากี่คนเอ่ยลูกมากี่คน มา14ชีวิตแล้วกลับหมดไหม กลับหมดนะไม่มีใครอยู่ค้างนะครับมาแสดงการละเล่นพื้นบ้านชื่อเรื่องอะไรลูก งูกินหางใช่ไหมครับมาอะไรนะ งูกินน้ำงูกินน้ำมาแสดงการละเล่นเรื่องงูกินน้ำมีอยู่ที่เดียวนะ งูกินน้ำมีอยู่บ่ เมียไป มาครับขอบใจมากครับเก่งมากน้องแป้งฝุ่นนะครับน้องแป้งฝุ่นเก่งมาก โรงเรียนบ้านคำแคน นะครับ เราจะขึ้นไปบนเวทีไหมแล้วถ่ายรูปตรงนั้นดีๆสวยๆเอาไหมครับเดี๋ยวครูจะให้ไมค์ด้วยคำแคนลุกยืนบนเวทีนะครับปรบมือให้ตัวเองเก่งมากลูกเอาถือไมค์ไปนั่นเลยแล้วก็ร้องเพลงด้วยนะครับ เอาสักหนึ่งรอบเนาะเราจะได้อัดวิดีโอ ครับขึ้นข้างบนเลยบนเวทีสวยๆครับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตนะครับ เป็นการแสดงโรงเรียนบ้านคำบรรดาแสดงหรือยังลูก มาคำบรรดามาตรงนี้เลยคำบรรดามาแสดงตรงนี้ครับ อะไรนะหนูแสดงหรือยัง แม่งูเอ๋ยครับตั้งแถวเลย คำแคนร้องเพลงด้วยนะลูกถือไมค์ร้องเพลงด้วย แม่งูเอ๋ยใช้เพลงไหมครับใช้ไมค์ไหม ไม่ใช้ไมค์ครูให้ถือไมค์ครับ ฮะใช้หน่อยครูจะได้ยินเสียงลูก แม่งูเอ๋ย สวยมากครับโอ้แดดก็ดี แดดร้อนดีครับวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้พวกหนูจะมาเล่นการละเล่นพื้นบ้านชื่อว่าอีมอนซ่อนผ้า
อีมอนซ่อนผ้านะครับจากโรงเรียนบ้านคำแคน
เริ่มก่อนคะกินหัวหรือกิน
น้องพานเริ่มก่อนเลยนะครับประมาณ5 รอบ
อีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีดีฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีดีฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีมอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีดีฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้น
อันนี้เป็นของขึ้นพื้นบ้านเก่าๆครับ
คนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีบอซ่าผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีดีฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีมอซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง
ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมการเล่นของลูกของเรานะครับทั้งอัดวิดีโอทั้งไลฟ์สดนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับวันนี้ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาคำแคนโดยท่านประธาน ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาคำแคนพอวุฒิกาวงการพร้อมด้วยผู้บริหารสถานศึกษาทั้ง9โรงเรียนนะครับขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ให้สถานที่และได้เข้ามาเยี่ยมชมซุ้ม เฮือนช้างกระของเรานะครับ ศูนย์เครือข่ายสถานศึกษาคำแคนนะครับอยู่ที่ตำบลคำแคนอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต2นะครับโดยท่านผอ.วุฒิกาวงการได้นำคณะลูกๆมาในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆของเราทุกคนด้วยครับ
อีโมซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีๆฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีโมซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีๆฉันจะตีหัวหรือกินก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉันอีโมซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลังระวังดีๆฉันจะตีก้นเธอก้นใครก้นมันก้นฉันไม่เกี่ยวก้นเธอคนเดียวไม่เกี่ยวกับฉัน
ขอเสียงปรบมือให้ลูกๆโรงเรียนบ้านคำแคนครับได้พักผ่อนแล้วเข้าร่วมนะครับ มันที่เบิดจากภาระหลายใช่ไหม ต่อไปโรงเรียนบ้านคำน้อยนะครับจะได้ขึ้นเวทีเพื่อนำเสนอสักสองรอบโดยคุณครูจุลี โรงเรียนบ้านคำน้อยขึ้นบนเวทีสัก2 นาทีลูกมาไปนำเสนอตรงนั้นครับมันสวยงามนะครับโดยเด็กหญิงพรทิพย์นะครับเด็กหญิงพรทิพย์เป็นหัวหน้าพาไปใช่ไหมลูกไปตรงนั้นนะครับและถือไม้ด้วย ให้ใช้ไม้ด้วยหนึ่งตัวนะครับ ใครเป็นเสาใครเป็นอะไรนะครับให้ถือไม้ด้วย นะครับให้ลูกๆแนะนำตนเองให้หัวหน้าแนะนำตนเองนะครับแล้วก็ละเล่นได้เลย เฟสครับเฟสเฟสน้องเฟสครับ ขอบคุณนะครับทั้งที่ถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live นะครับผ่าน โรงเรียน Facebook โรงเรียนนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
กินน้ำหมด
แนะนำตัวเองลูก
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงประภารัตน์อุดมสิริสินกำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านคำน้อย วัน
นี้จะมาแสดงการเล่นอะไรลูก
วันนี้ หนูกับเพื่อนๆ พ่องูเอ๋ยแสดงการ
กินหัวหรือกินหาง
ลิงชิงหลัก ขอเชิญรับชม ได้เลยค่ะ
ลูกถือไม้ด้วยนะครับถือไม้ร้องเพลงด้วยนะครับ
อันนี้เปลี่ยนสาวเป็น ใครไม่เปลี่ยนเสาเป็น ใครไม่เปลี่ยนเสาเป็น
อ๋อนี่เปลี่ยนเสา ใครเปลี่ยนเสาบ้างนี่ คนไหนที่ตายใช่ไหมตายก็จะออกมา
ใครไม่เปลี่ยนเสาเป็น
เป็นการแสดงการเล่นพื้นบ้านนะครับ โดยโรงเรียนบ้านคำน้อย ทำเบาๆใช้ไม้หน่อยลูก
อันนี้เขาคือบ้านเก่าๆครับ
ทำเบาๆเด้อใช้ไม้หน่อยลูกแม่อุตส่าห์เอาไม้ให้เราเนาะ
เอาเบิ่ง คือบ้านเก่าๆ
แม่ท่านเอื้อเฟื้อนะครับจากไทย กระนวนนะครับกระนวน
พ่องูเอ๋ย
นะครับ
ใครไม่เปลี่ยนเสาเป็น ใครไม่เปลี่ยนเสาเป็น พ่องูเอ๋ย จิ้มใครไม่เปลี่ยนเสา ใครไม่เปลี่ยนเสา